ก็สำหรับนะครับกิจกรรม ห้า ปี Anniversary Together นะครับมันคล้ายๆกับกิจกรรม BUDDY PLAY TOGETGER ที่เคยออกมาก่อนหน้านี้ก็คือจับคู่กับคนในเกมนะครับนี่ผมจับคู่ในตรงนี้ค้นหาเพื่อนได้ตรงนี้นะครับผมอันนี้อันนี้คือคู่ผมนะครับเป็นผู้เล่นปัจจุบันนะครับก็จับคู่แล้วก็เล่นทำภารกิจนะตามนี้นะครับมันจะมีภารกิจให้ทำแล้วก็มันจะได้ของด้วยนะก็ของของค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าทำไปสักประมาณสิบภารกิจมันจะซื้อแพ็คตรงนี้ได้ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย มันประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทปะไม่ใช่ดิมันมีห้าร้อยด้วยหนึ่งร้อยห้าสิบห้าคือมึงก็ต้องเติมสองร้อยแหละอ่ะเอาง่ายๆเลยนะครับเพื่อที่จะซื้อแพ็คเฮียนี่ลด
ร้อยห้าสิบ ร้อย เออ เออ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมผมไม่แน่ใจว่าข้างในกล่องเนี้ยมันมีอะไรบ้างเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวให้ดู
เป็นแนวทาง
เป็นแนวทางเผื่อใครแบบลังเลอยู่ว่าเอ้ยทำภารกิจมาซื้อได้แล้วแหละแต่ว่าไม่รู้ว่าข้างในมันคืออะไรเดี๋ยวผมมาซื้อให้ดูนะครับผมอ่ะมารับนี้มาด้วยเลยครับภารกิจคู่หูนะครับโอ้โหได้อะไรมั่งวะเนี่ยเงินหมื่น เอ็ม มาได้การ์ดการันตีบวกแปด เก้าห้า สองใบเลยว่ะเก้าหกนะครับหกถึงแปดโค้ดอ่าหกดาวกองกลางคูปองลดภาษีเงินหมื่น เอ็ม การ์ดตีซ้ำ สามแสน เอ็ม
น่าจะคุ้มเลยว่าพี่ร้อยห้าสิบให้เงินหมื่น
เออร้อยห้าสิบได้เงินหมื่น เอ็ม อ่ะอืมเอาแค่เงินก็คุ้มแล้วครับเปิดเงินมาก่อนเลยนะเปิดโค้ดก่อนแล้วกัน special ครับเอาตรงๆนะสำหรับพี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่โค้ดพวกเนี้ยอยากได้ first touch <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราเปิดเก้าสิบสามก่อนแล้วกันนะครับเก้าสิบสามกิจกรรมคู่หูนะฮะอันนี้ไม่ได้อยู่ในแพ็คนะครับไปเก้าสิบสามเปิดไปเลย
Hello, motherfucker.
นี่ไงบวกฮะโอ้โหตัวนี้ขาประจำมาใบนี้ก่อนเลยอันนี้คือแพ็คหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเก้าสิบหกลุย อีสิบเอ็ดโอ้โหคุ้นๆวะ <laughs> เอาใบนี้ก็แล้วไปขวานะมันมีมันมี แอล เอช ด้วยดิประเด็นนะครับปีอัพนี่อย่างเฮี้ยเลยนะครับถ้า เอ็ม ซี เป็นกุลิตเป็นโดอ้วนยังแพงอองลีโรนัลดินโญ่ยังแพงลุดฟานอะไรพวกนี้นะไปเก้าห้า
โดหล่อ โดหล่อแปดแปด
โดลอเออโดลอ
แปดแสน
แปดแสนโอ้โห
ฟังจากเสียงน่าจะแสนสาหัส
อดีตลูกรักครับลาสันเนี่ยอย่างแย่มันจะมีหมื่นหรือเปล่าเออใบเนี้ยสุดท้ายเปิดเพลงปิดเหมือนเดิมอ่ะดีละ <laughs> แพ็คร้อยห้าสิบนะครับก็แพงสุดลาสันเหรอวะโอ้อย่างเฮียนะครับแพ็คร้อยห้าสิบอ่ะก็ประมาณนี้แพ็คร้อยห้าสิบแต่ว่าได้เงิน M นะครับหมื่น M ก็การ์ดตีซ้ำอะไรพวกนี้มันก็ยังมีแบบพวกอ c เซสซอรี่อื่นๆนะครับให้มาก็ส่วนการ์ดข้างในไส้ในคือเราต้องลุ้นเอาอยู่แล้วล่ะนะใครสนใจก็ลองดูครับมันได้คงได้โค้ดด้วยเนาะ